อะไรนะ รักนะ จุ๊บๆสู้ๆนะป๊าสู้ๆสู้ๆนะมา
มันนั่งดำอยู่นัดพูดไม่ออก สวัสดีค่ะเอาเลยปะ พร้อม
5 4 3 2
สวัสดีค่ะพี่ Pronut นะคะช่วงนี้ก็เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะหลายๆท่านคงสระผมด้วยน้ำอุ่นน้ำร้อนหรือร้อนจนเกินไปกันนะคะ แต่ก็ลูกค้าหลายท่านหน้าร้อนก็สระผมด้วยน้ำอุ่นนะคะอันนี้พี่นัทไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ว่าจะทำให้ผมแห้งน้ำมันในเส้นผมหายผมเบาไร้น้ำหนักคือสามารถสัมผัสได้คือเจอลูกค้า ไม่ได้ทำเคมีใช่ไหมคะสระผมด้วยน้ำอุ่นใช่ไหมคะใช่ค่ะอันนี้ต้องระวังกันนิดนึงนะคะเวลาสระผมด้วยน้ำร้อนมากเกินไปเกล็ดผมจะเปิดทำให้แบบน้ำร้อนน้ำอุ่นเนี่ยดึงน้ำมันในเส้นผมออกไปทำให้ผมเบาไร้น้ำหนักได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าแบบ เลิกสระผมน้ำอุ่นไม่ได้จริงๆก็แนะนำควรจะทำการบำรุงบ้างนะคะไม่งั้นผมจะฟูเบาไร้น้ำหนักไปเลยนะคะแต่การบำรุงตอนนี้ที่ลูกค้านิยมทำกันแล้วก็รู้หลายๆท่านก็คงชอบก็คือการทำบราซิเลียนค่ะ แต่ลูกค้าการทำบราซิเลียนไม่มีการหนีบลูกค้าหลายๆท่านก็คิดว่ามันเหมือนยืดหรือเปล่าพี่นั้นไม่ใช่นะคะบราซิเลียนเป็นการบำรุงเส้นผม เพื่อลดอาการฟุ้งฟูในเส้นผมที่อาจจะฟุ้งฟูด้วยธรรมชาติหรือฟุ้งฟูด้วยการแบบ ไปทำร้ายใช้น้ำร้อนหรือม้วนด้วยความร้อนอะไรอย่างนี้ก็สามารถมาทำบราซิเลียนได้ค่ะให้ผมดูมีน้ำหนักแล้วก็ลดอาการฟุ้งฟูให้เซ็ตตัวได้ง่ายแล้วก็ลูกค้าสามารถไปเป่าเองตรงสวยเลยค่ะบราซิเลียน แต่การทำบราซิเลียนอายุของการทำบราซิเลียนก็อยู่ได้ไม่นานค่ะ อาจจะอยู่ได้ถึง3เดือนในบางรายนะคะที่ดูแลดีหน่อยหรือบางรายทำเสร็จแล้วก็ไปทะเลไปว่ายน้ำอันนี้พี่นัทไม่แนะนำนะคะ ก็เหมือนเอาเงินหายไปเลยข้อดีของบราซิเลียนคือจะเห็นผลในวันแรกที่เราทำการทำบราซิเลียนเลยนะคะคือจะรู้สึกได้เห็นผลได้สัมผัสได้เลยว่ามันแตกต่างกับก่อนที่เราทำค่ะแต่ถ้าเราทำแล้วไปทะเลไปว่ายน้ำอันนี้พี่นัทไม่แนะนำค่ะเพราะสิ่งที่ทำไปอาจจะหายไปหมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าจะทำบราซิเลียนก็คือหลังจากทำบราซิเลียนควรทิ้งระยะหรือจะไปทะเลก็ไปเที่ยวทะเลก่อนแล้วค่อยมาทำบราซิเลียนจะดีกว่านะคะจะไม่ได้สูญเสียเงินไปเปล่าๆแต่ทีนี้ลูกค้าต้องการยืดเวลาการทำอายุบราซิเลียนให้ อาจจะ 3-4 เดือนหรือ 5 เดือนแล้วค่อยมาทำใหม่ อันนี้พี่นัทแนะนำให้ซื้อผลิตภัณฑ์สำหรับลูกค้าไปใช้ต่อเนื่องที่บ้านได้ค่ะสำหรับในของเรา CHALACHOL ก็มีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้ลูกค้าซื้อไปใช้ต่อที่บ้านได้ พี่นัทก็ถามลูกค้าที่เขาได้ซื้อไปใช้ว่าเป็นยังไงบ้าง ลูกค้าก็บอกว่าโอเคพี่นัทก็คือยืดอายุที่ การจะมาทำที่ร้านได้ต่อไปอีกจะ3 เดือนอาจจะเป็นถึง5 เดือนอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะหลายคนที่ไม่ชอบรีบแบนมากก็จะโอเคดีค่ะพี่นัทก็ลองดูนะคะสำหรับค่าที่ผมฟุ้งฟูแล้วก็อย่าสระผมด้วยน้ำร้อนมากเกินไปหรือร้อนเกินไปนะคะแล้วก็วิธีง่ายๆที่จะช่วยตัวเองได้ที่บ้านก็คือถ้าลูกค้าทนไม่ได้จริงๆที่จะต้องสระผมด้วยน้ำอุ่นหรือน้ำร้อน หรืออุ่นจนเกินไปก็หลังจากที่เราสระผมเสร็จพี่นัทแนะนำให้เปิดน้ำเย็นฉีดไปที่เส้นผมของเราเนี่ยค่ะเพื่อให้เกล็ดผมเราปิดค่ะก็จะช่วยได้ บ้างค่ะดีกว่าที่เราจะทิ้งไว้ร้อนๆเลยนะคะฝากดูแลตัวเองกันนะคะช่วงหน้าหนาวอย่าสระผมด้วยน้ำร้อนมากเกินไปนะคะ โอเคไหมยาวไหม
เดี๋ยวเกม
ขอให้ทุกคนผ่านโควิดนี้ไปด้วยกันอย่างปลอดภัยนะคะ ในปีใหม่นี้เราต้องสู้ไปด้วยกันนะคะ